ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ผม ยอดชายพึ่งพรผู้แทนราษฎรนะครับของจังหวัดชลบุรีเมืองพัทยานะครับในนามของโฆษกคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวนะครับวันนี้ ก็ ขออนุญาตมาแถลงข่าวนะครับให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะครับว่าวันนี้ในคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวของเรานะครับมีการพิจารณาในเรื่องอะไรนะครับ ด้วยคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎรนะครับได้จัดการประชุมครั้งที่ 64 นะครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายนนะครับ พ.ศ. 2568 เพื่อพิจารณาและติดตามเรื่อง การเสริมสร้างกลไกการสื่อสารเชิงรุกเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ถูกต้องของประเทศไทย จากกรณี สื่อมวลชน จากบริษัท แพร่ภาพกระจายเสียงเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือ BBC นะครับเผยแพร่สารคดีเรื่อง Thailand The Dark Side of Paradise การประชุมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมชี้แจงได้แก่ กระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงการต่างประเทศ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คณะกรรมาธิการได้รับทราบกรณีที่บริษัทแพร่ภาพกระจายเสียง ภาษาอังกฤษ BBC เผยแพร่สารคดี Thailand The Dark Side of Paradise ซึ่งมีการสะท้อนภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเชิงลบ โดยมิได้สะท้อนข้อเท็จจริงอย่างรอบด้าน ภายหลังการพิจารณาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รายงานแนวทางการดำเนินงานทั้งด้านการเฝ้าระวังการสื่อสารเชิงรุกและการทักท้วง เชิงการทูตเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องของประชาคมโลกต่อประเทศไทย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ชี้แจงว่ามีการติดตามสถานการณ์นี้ ในสื่อออนไลน์อย่างใกล้ชิดโดยพบว่าสารคดีนี้ ไม่ได้ก่อให้เกิดผลกระทบในเชิงลบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยแต่ อย่างมีนัยสำคัญ อีกทั้ง ได้มีผู้ทรงอิทธิพลในสื่อสังคมออนไลน์ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ เผยแพร่เนื้อหาโต้แย้งเพื่อสร้างการรับรู้ที่ถูกต้อง อย่างไรก็ดีการบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2550 สามารถดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อมีผู้เสียหายร้องทุกข์ จึงไม่สามารถใช้มาตรการปิดกั้นสารคดีนี้ได้โดยตรง กระทรวงการต่างประเทศได้ดำเนินการเชิงรุกผ่านสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงลอนดอน โดยได้รายงานท่าทีของสื่อและสาธารณชนในต่างประเทศมายังกระทรวง พร้อมทั้งกรมสารนิเทศได้มีหนังสือถึงผู้อำนวยการใหญ่ของ BBC เมื่อวันที่ 17 กันยายน พ.ศ. 2568 ที่ท่าทีของประเทศไทย โดยแสดงความกังวล ต่อการนำเสนอ ประสบการณ์ด้านลบจากนักท่องเที่ยวส่วนน้อย แม้ไทยจะเคารพเสรีภาพของสื่อมวลชน แต่เห็นว่าการนำเสนอในลักษณะดังกล่าว อาจสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ การท่องเที่ยวของประเทศเราของประเทศไทยเรานะครับ จึงได้ขอให้ BBC พิจารณากลั่นกรองเนื้อหาอย่างรอบคอบมากขึ้นในอนาคต ต่อมากรมสารนิเทศ ได้ส่งมอบหนังสือดังกล่าวแก่นายโจนาธานเฮดผู้สื่อข่าว BBC ประจำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2568 ที่ผ่านมา โดยผู้สื่อข่าวได้ชี้แจงว่า BBC กรุงเทพไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลิตสารคดีชิ้นนี้ แต่จะนำข้อห่วงใย แจ้งไปยังสำนักงานใหญ่ที่ประเทศอังกฤษ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ตรวจสอบเนื้อหาและยืนยันว่าแม้สารคดีดังกล่าวใช้ภาพจริงแต่มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงบางประการ จึงได้มีการทักท้วงไปยัง BBC โดยย้ำว่าสารคดี ควรนำเสนอทั้งด้านบวกและด้านลบควบคู่กันไป เพื่อสะท้อนความจริงของประเทศไทย อย่างสมดุล คณะกรรมาธิการมีความเห็นร่วมกันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ควรถูกใช้เป็นโอกาสในการสร้าง กลไก การสื่อสารเชิงรุกโดยมุ่งเน้น การประชาสัมพันธ์เชิงบวกเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อประเทศไทย และเพื่อให้ภาพลักษณ์ของประเทศ สะท้อนถึงศักยภาพและคุณค่าที่แท้จริง ทั้งนี้คณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวเห็นควรให้มีการจัดตั้งกลไกกลางในระดับชาติสำหรับ ประสานงานด้านภาพลักษณ์ของประเทศโดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนเพื่อทำหน้าที่เฝ้าระวังวิเคราะห์และตอบสนองต่อข้อมูลที่ไม่ถูกต้องได้อย่างทันต่อสถานการณ์ ควบคู่ไปกับการพิจารณาปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเผยแผ่ ข้อมูลบิดเบือนให้มีความทันสมัยและสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพในระดับสากล พร้อมทั้งเสริมสร้างมาตรการทางการทูตเชิงป้องกัน ในการสร้างเครือข่าย กับสื่อมวลชนและองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อเผยแผ่ข้อเท็จจริงของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังควรจัดทำยุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์เชิงบูรณาการ ระยะยาวที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเฉพาะการสร้างสังคมที่สงบสุข และการสร้าง หุ้นส่วนความร่วมมือระดับโลกอันจะเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ด้านภาพลักษณ์ของประเทศไทยและทำให้ประชาคมโลกมีความเข้าใจต่อประเทศไทยอย่างรอบด้านมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาแถลงข่าวพร้อมด้วยกับท่านสสเฉลิมพงษ์แสงดีจากจังหวัดภูเก็ตนะครับเดี๋ยวให้ท่านสสแซมนะครับได้นำเสนอนะครับเกี่ยวกับประเด็นในพื้นที่นะครับจังหวัดภูเก็ตครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับผมนายเฉลิมพงษ์แสงดีครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต2พรรคประชาชนครับในฐานะเลขานุการคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวในสภาผู้แทนราษฎรครับก็ประจวบเหมาะครับสืบเนื่องมาจากในเรื่องของการพิจารณาการท่องเที่ยวในภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวในวันนี้นะครับในกรรมาธิการก็ จะมีเรื่องเพิ่มเติมเสริมเข้าไปในวาระด้วยในวันนี้ก็คือเรื่องเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยครับเรื่องคลิปฉาว่นนะครับชาวต่างชาติรัสเซียนะครับทำ มีเพศสัมพันธ์นะครับบนท้ายรถกระบะที่ขณะกำลังวิ่งอยู่ถนนเส้นบายพาสจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นการทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวอย่างรุนแรงครับและขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเร่งดำเนินคดีนะครับติดตามชาวต่างชาติรายนี้ครับขึ้นแบ็คลิสต์นะครับห้ามเข้าประเทศไทยเพราะพฤติกรรมไม่เหมาะสมครับของนักท่องเที่ยวรัสเซียชายนี้ครับเนื่องจากว่ามีชาวรัสเซียในจังหวัดภูเก็ตนะครับได้ส่งข้อมูลให้กับผมในวันนี้เป็นจำนวนมากครับในถึงพฤติกรรมของชายชาวรัสเซียชาวนี้ครับได้เผยแพร่ภาพคลิปการมีเพศสัมพันธ์ครับผ่านทางช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับทำให้ได้หยิบยกเรื่องนี้ครับเข้าไปพูดคุยในกรรมาธิการนะครับทางกระทรวงดิจิทัลนะครับก็ได้ตอบว่า มันเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่นอกประเทศนะครับไม่สามารถควบคุมแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็มีการเผยแพร่ไปยังช่องทางอย่าง Telegram นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มที่มาจากต่างประเทศนะครับทำให้การสื่อสารลักษณะนี้ครับหรือว่าเขาเรียกว่าชาวยูทูบเบอร์นะครับทำให้ทำลายภาพลักษณ์ ความเป็นเมืองท่องเที่ยวทำลายวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตเองก็ ไม่มีความสบายใจนะครับที่ชาวต่างชาติรายนี้มีพฤติกรรมเหล่านี้ ในจังหวัดภูเก็ตเนื่องจากว่าพอมีเหตุการณ์นี้ได้ไปสืบค้นในช่องทางโซเชียลของชาวต่างชาติรายนี้ก็ยังพบอีกครับว่ามีเพศสัมพันธ์บนเรือยอชต์นะครับแล้วก็มีเพศสัมพันธ์บนห้อง พักนะครับมีการถ่ายทอดลงแพลตฟอร์มออนไลน์ขณะนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังไล่ล่าและกำลังที่จับกลุ่มชาวรายนี้ครับขณะนี้ได้รับรายงานว่ากำลังจะมีการหนีออกนอกประเทศนะครับไปยังประเทศดูไบตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานก็ เรียกร้องครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันติดตามตรวจสอบรวมถึงกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับหรือว่ากรมการท่องเที่ยวให้ดูแลภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเรานะครับให้มันมี ภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นนะครับมีความน่าเชื่อถือให้กับชาวต่างชาติและก็การบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังครับครับขอบคุณครับ
มีคำถามไหมครับ
ก็มีภาพ กิจกรรมนะครับ